โบราณท่านสอนว่าหน้าบ้านใครเป็นแบบนี้ใหรีบแก้ด่วนปิดทางโชคลาภชีวิตครอบครัวตกต่ำตกอับแย่ลงหน้าบ้านใครเป็นแบบนี้ใหรีบแก้ด่วนปิดทางโชคลาภชีวิตครอบครัวตกต่ำตกอับแย่ลงเครดลับเรียกทรัพย์ตำหลักควงจุยหน้าบ้าน ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคะบุคคลใดที่มีใบหน้าสดใสอิ่มเอิบสวยงามก็จะเป็นที่ประทับใจของผู้ที่พบเห็นฉันใดใบหน้าก็เปรียบเสมือนหน้าตาของคนเราเช่นกันหน้าบ้านใครที่สวยงามหน้ามองสะอาดรมเรือนก็จะเป็นที่ดึงดูดพลังมงคลต่างๆเข้ามาสู่ที่อยู่อาศัย ของเราได้ด้วยเช่นกันค่ะนาบานจึงเป็นดันแรกที่จะช่วยชักนำหรือนำพาพลังต่างๆเข้ามาสู่ภายในบ้านหลังนั้นเราจึงควรเอาใจใส่ดูแลนาบานเพราะนาบานเป็นจุดสะท้อนถึงพลังที่จะเข้ามาสู่บ้านเรือนของตนเองทั้งพลังที่เป็นมงคลและพลังที่เป็นอัปมงคล ห่วงจุยนาบานรวมถึงห่วงจุยลานนาบานและห่วงจุยการปลูกต้นไม้นาบานจึงสําคัญไม่แพ้ส่วนอื่นๆของบานเลยนะคะเรามาดูลักษณะของห่วงจุยนาบานที่บรนทอนพลังมงคลโชคลาภเงินทองมีดังนี้ค่ะข้อหนึ่งนาบานมีต้นไม้ที่แห้งเหี่ยวหรือตายซากถ้ามีเศษ ใบไม้รวงเยอะจนกลายเป็นรกจะส่งผลถึงสุขภาพของคนในบ้านส่งผลถึงรายจ่ายที่จะมีเข้ามาไม่ขาดสายสำหรับวิธีแก้ไขตามหลักควงจุยนาบานนั้นนะคะถ้าเป็นต้นไม้ที่ตายควรขุดเรือหรือถอนออกไปแต่ถ้าต้นไม้นั้นเป็นต้นไม้ใหญ่ก็ต้องดูเลิกมงคลประกอบด้วย เพื่อป้องกันการกระทบของพลังในการขุดถอนถ้าต้นไม้แห้งเหี่ยวแต่ยังไม่ตายก็ควรห้บำรุงรักษาต้นไม้ให้ฟืน้นกลับมีชีวิตชีวาขึ้นมาใหม่ถ้ามีเศษใบไม้ร่วงหรือแห้งคาต้นเยอะๆให้เก็บทิ้งใบไม้นั้นและตกแต่งกิงไม้ที่แห้งตายออกไปเพื่อต้นไม้จะได้แตกจิงก้านใบ ขึ้นมาใหม่สัด่วงจุยต้นไม้นาบ้านเขาว่าไว้นะคะข้อ2นาบานที่มีถังขยะที่ส่งกลิ่นไม่พึงประสงค์จะส่งผลมีให้พลังมงคลเข้าสู่ตัวบ้านโดยกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์จะกลับกลายเป็นการชักนำความวุ่นวายมาสู่ผู้อยู่อาศัยในบ้านทำให้ สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงสำหรับวิธีแก้ไขตำหลักควงจุยนาบานนั้นนะคะต้องรู้จักแยกขยะมีภาชนะที่ใส่ขยะและที่สามารถเก็บกลิ่นได้อย่างมิดชิดกรณีที่เป็นขยะของบ้านข้างเคียงให้ทานปลูกต้นไม้เพื่อบดบังถังขยะนั้นๆค่ะข้อ 3. นาบานมีฝาทอระบายน้ำ อยู่ตรงประตูรัวหรือประตูตัวบ้านจะส่งผลให้มีการใช้ใจ่ายเงินทองมากกว่าปกติการเงินไม่คล่องตัวโชคลาบเข้าสู่บ้านได้ยากสำหรับวิธีแก้ไขตั้มหลักควงจุยนาบานนั้นนะคะหากนาบานปูกระเบื้องพื้นและมีพื้นที่มากพอให้ปูกระเบื้องเพื่อให้ยคมเกลืน กับกระเบื้องพื้นหน้าบ้านเพื่อบดบังฝาทอ่อหากหน้าบ้านไม่มีพื้นที่มากพอให้ทาสีฝาท่อและขอบท่อด้วยสีเขียวในกรณีที่สามารถทาได้ค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคะ่ะที่กล่าวมาข้างต้นนี้คือวงจุยหน้าบ้านที่บันทอนพลังมงคลโชคลาบเงินทองในบ้านของเราค่ะ และต่อไปนี้ก็คือเรื่องลักษณะนาบานที่ช่วยดึงดูดพลังมงคลโชคลาภเงินทองเข้าสู่บ้านของเราได้ค่ะเข้าสู่บ้านของเรามีดังนี้ค่ะข้อหนึ่งนาบานที่โลง่งไม่รกจะส่งผลให้พลังมงคลเคลื่อนตัวเข้าสู่อาคารบ้านเรือนเดรารเรืิดไม่สะดุดโดยเฉพาะบริเวณประตูทางเข้าบ้าน ไม่ควรมีเข้าของรกขวางทางข้อ 2. นาบานควรมีความสว่างเสมอคือกลางวันก็มีแสงแดดส่องถึงกลางคืนก็เปิดไฟนาบานโดยใช้ไฟแสงสีเหลืองนวลก็จะดีมากค่ะบานที่มีความสว่างจะช่วยดึงดูดพลังแห่งความสำเร็จมาสู่ผู้อยู่อาศัยภายในบานของเราได้ค่ะ ข้อ 3. นาบานควรมีต้นไม้ที่เขียวชอุ่มสดใสมีดอกไม้สวยงามเพราะพลังของต้นไม้ที่สดชื่นจะช่วยดึงดูดพลังมงคลโชคลาภความชุ่มชื่นใจและความสำเร็จมาสู่ผู้อยู่อาศัยของบ้านได้ค่ะข้อ 4. นาบานที่มีอ่างน้ำน้ำพุน้ำล้น จะช่วยดึงดูดเงินทองเข้ามาภายในบ้านแต่ในเบื้องตน้นไม่ควรจัดวางอยู่ทางฝั่งขวามือฉะนั้นดีที่สุดคือควรวางอยู่ฝั่งซ้ายมือโดยเมื่อยืนอยู่ภายในบ้านแล้วมองออกไปหน้าบ้านควรวางอยู่ฝั่งซ้ายมือดีที่สุดค่ะและควรหลีกเลี่ยงการจัดวางน้ำทางทิศตะวันตกเชียงใต้ เพราะสัตว์ฮวงจุยนาบาตบอกว่าจะทำให้ชีวิตครอบครัวประสบปัญหาความวุ่นวายได้ง่ายค่ะ้อหาประตูรัวประตูรัวที่ดีไม่ควรลงเกินไปโดยอย่างน้อยประตูรัวควรจะทึบจากล่างขึ้นข้างบน50-70เปอร์เซนจะช่วยกักเก็บพลังมงคล ให้อยู่ในบ้านได้นานมากขึ้นค่ะข้อ6ประตูตัวบานที่ดีประตูที่จะเข้าบานที่ดีควรทึบเพราะจะช่วยกักเก็บพลังมงคลและช่วยปกปิดความเป็นส่วนตัวของคนในบ้านยกเว้นประตูสำนักงานสามารถใช้ประตูกระจกใสได้ค่ะข้อ 7. พื้นนาบานที่ดี ไม่ควรตามกว่าถนนเพราะพลังอัปมงคลจะไหลเข้าสู่บ้านเรือนที่อยู่อาศัยได้ง่ายนั่นเองค่ะซึ่งจะทำให้ชีวิตจะพบกับอุปสรรคในหลายๆด้านได้ง่ายทั้งสุขภาพโชคลาภการงานและการเงินค่ะข้อ8ปป้าบอกเลขที้านที่ดีควรติดตั้งในตำแหน่งที่มองเห็นได้ชัดเจน ที่สำคัญควรสะอาดและสดใสอยู่เสมอหลีกเลี่ยงการติดป้ายบอกเล็กทีบ่บานในมุมอับทึบหรือติดตั้งในตำแหน่งที่มองเห็นได้ยากและควรมีขนาดป้ายบอกเล็กทีบ่บานที่เหมาะสมกับอาคารที่อยู่อาศัยด้วยนะคะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเมื่อท่านเดซาบ้อพึงระวังว่าหน้าบานแบบไหน ที่ส่งผลให้เกิดพลังอัปมงคลและพลังมงคลแล้วถึงคราวที่เราจะเริ่มไปสำรวจตรวจตรากันแล้วนะคะว่าหน้าบ้านเราเป็นเช่นไรมีสิ่งใดที่ดีอยู่แล้วมีสิ่งใดที่เราขาดการดูแลมีสิ่งใดที่เราควรเพิ่มเติมมีสิ่งใดที่เราควรจัดการบ้างได้เวลาไปเสริมหวงจุยนาบ้าน กันแล้วนะคะและเมื่อทุกท่นทานทำถูกต้องตํมาศาสตร์วงจุยนาบานที่ทางเราได้แนะนำมาแล้วในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีขอให้นาบานที่สวยงามของทุกท่านนำพาพลังมงคลนำพาโชคลาภนำพาโอกาสทางการงานที่ดีนำพาและดึงดูดพลัง แห่งเงินทองพลังแห่งความสำเร็จมาสู่ท่านและคนในครอบครัวของท่านขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะและขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะสาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองจเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ